สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะต่ายได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด ซึ่งเว็บไซต์ The Spike เนี่ยเขาเคยได้มาสัมภาษณ์มาทำ Q&A นะคะ และล่าสุดนี้เว็บไซต์ The Spike อีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็ได้เผยแพร่เป็นคลิปออกมานะคะ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ และวันนี้ชมพู่ก็ได้ยอมรับแล้วนะว่าชมพู่นั้นมีความเครียดเกี่ยวกับการเล่นวอลเลย์บอลที่เกาหลีใต้นั่นเองค่ะ โดยที่ช่วงแรกๆนะคะ นักข่าวที่เขามาสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะถามเรื่องทั่วไปนะ เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ซึ่งชมพู่ก็เคยได้ตอบไปแล้วว่าเธอน่ะชื่นชอบบูโกกิ แล้วเธอก็เพิ่งรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าบูโกกิ เธอชอบอาหารประเภทนี้อยู่แล้ว มันมีน้ำขลุกขลิกกินง่ายนะ แล้วหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์ต่ออีกค่ะว่า แล้วเรื่องสภาพอากาศชมพู่พรพรรณปรับตัวได้ไหมชมพู่ก็ได้บอกกับนักข่าวนะคะว่าเธอได้เคยเดินทางไปหลายประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าทางยุโรป แต่การมาเกาหลีครั้งนี้ถือว่าหนาวที่สุด เพราะว่าการที่ไปญี่ปุ่นหรือยุโรปมานั้นจะได้ไปอยู่ประมาณ 4-5 เดือนถึงเริ่มหนาว แต่การมาเกาหลีเนี่ยมาอยู่ได้เพียงเดือนถึง 2 เดือนเท่านั้นอากาศก็หนาวจัดมากๆแล้ว ทุกวันนี้เธอต้องใส่เสื้อผ้าหนาหลายชั้นประมาณ 4-5 ตัวต่อวันเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะคะ นักข่าวเขาก็ได้ถามต่ออีกว่าการเล่นวอลเลย์บอลนั้นมีความเครียดบ้างไหม ชมพู่ก็ได้ตอบว่าจริงๆแล้วเธอก็เครียดนะ ยอมรับเลยค่ะว่าเครียด เพราะเธอทำงานเกี่ยวกับวอลเลย์บอล เธอก็ต้องเครียดเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอลเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเธอไม่ค่อยเครียดค่ะ แล้วนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วเธอมีวิธีจัดการกับความเครียดอย่างไร ชมพู่พรพรรณก็ตอบว่าอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องหาอะไรอร่อยอร่อยกินค่ะ มันก็ช่วยลดความเครียดได้นะ หรือบางทีเนี่ยก็จะกินไปด้วยแล้วก็หาหนังหาซีรีส์ดูไปด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับน้องเจนนี่ ซึ่งเป็นล่ามของชมพู่นะคะ ก็จะมีกิจกรรมคลายเครียดร่วมกันอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเครียดมากๆ ชมพู่เขาก็ตอบว่าก็ต้องไปถึงขั้นช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าช้อปปิ้งนั้นสามารถที่จะช่วยเธอคลายเครียดได้ดีมากๆเลยทีเดียว เพราะการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนั้นถือเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีม การที่ชมพู่เข้ามาร่วมทีมกับทางเกาหลีใต้ เธอบอกว่าเธอก็ต้องศึกษาเพื่อนร่วมทีมค่ะ ดูว่าทีมเนี่ยเขาเป็นระบบทีมอย่างไร ศึกษาสไตล์ของแต่ละคน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะปรับตัวเข้ากับทุกคนได้รวดเร็วนะ เธอเองก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเช่นเดียวกันเธอบอกว่าเธออาจจะต้องใช้เวลาอยู่สักประมาณ 2-3 อาทิตย์ หรือสำหรับคนอื่นๆอาจจะใช้เวลาเดือนถึง 2 เดือนเลยก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ชมพู่ก็ยังพูดอีกนะคะว่าไม่ใช่แค่ตัวเธอที่จะต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับทีมแต่ทีมก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับเธอเช่นเดียวกันทุกคนก็ต้องเรียนรู้ชมพู่เช่นเดียวกันว่าสไตล์ของชมพู่เป็นสไตล์ไหนมันถึงจะช่วยให้การปรับตัวของทุกคนนั้นมีการปรับเข้าหากันได้เร็วมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่ออีกค่ะว่าการเล่นของทีมชาติไทยนั้นดูเร็วมากชมพู่คิดเห็นว่าอย่างไร ชมพู่พรพรรณนะคะก็ได้ตอบว่าอ๋อจริงๆแล้วการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยถ้าดูดีๆนะจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นเพียงแต่ว่าทุกคนในทีมเคลื่อนที่พร้อมๆกันมันก็เลยทำให้ดูเร็วไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งเคลื่อนที่แต่ทุกคนเคลื่อนที่พร้อมกันแม้กระทั่งตัวลิเบโรที่ไม่ใช่ตัวตีทำคะแนนก็ยังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับทุกคนก็เลยทำให้มองว่าทีมชาติไทยนั้นมีการเล่นที่รวดเร็ว ชมพู่ก็พูดต่ออีกนะคะว่าแล้วจะถามว่าเอาสไตล์การเล่นของไทยมาปรับใช้กับเกาหลีอย่างไรชมพู่ก็บอกเลยว่าที่เกาหลีเขาก็เล่นเร็วเหมือนกันไม่ได้เชื่องช้านะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็เล่นเร็วเหมือนกันแต่บางคนก็อาจจะยังมีช้าอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำไม่ได้นะเพราะชมพู่พรพรรณก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันคิดว่าเขาจะทำไม่ได้แต่กลับกลายเป็นว่านักกีฬาคนนี้ทำได้ในบางจังหวะ ชมพู่ก็บอกต่ออีกว่าเราเองก็ต้องดูว่าเราจะโยนบอลไปอย่างไรต้องดูโมเมนตัมว่าเราจะเร็วหรือเราจะช้าอย่างไรได้บ้างนั่นเองค่ะการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยต้องใช้ความคิดต้องใช้จินตนาการเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน นักข่าวถามต่ออีกนะคะว่าแล้วชมพู่พรพรรณนั้นชอบเล่นสไตล์ไหนชมพู่ก็ตอบว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบเล่นแบบที่คนจะเดาไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราเดินลงไปในสนามแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าตัวเซตคนนี้มาจะต้องเล่นแบบนี้แน่เลยฉันชอบอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือคำตอบของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะและชมพู่ก็พูดเสริมอีกนะคะว่าอยากจะให้คู่ต่อสู้นั้นคาดเดาไม่ได้ว่าวันนี้เนี่ยจะจ่ายบอลเน้นไปทางใครบางคนเขาบอกว่าดูจากสถิติแล้วเนี่ยมักจะจ่ายให้กับบริทานี อเบอร์คอมบี้แต่พอดูหน้างานแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปแบบนั้นคู่ต่อสู้จะคาดเดาการจ่ายบอลของเธอไม่ได้และถ้าถามว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดชอบเล่นแบบไหนเธอก็ตอบว่าเธอจะชอบกระจายบอลให้กับหลายๆคนมากกว่าให้เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองจะไม่ได้เน้นไปที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่ที่เห็นว่าบริทานี อัมเบอร์คอมบี้ทำแต้มได้เยอะนั่นก็เป็นเพราะว่าพอจ่ายไปแล้วบริทานีทำแต้มได้ทันทีนั่นเองค่ะ และเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่ออีกนะคะว่าการเล่นวอลเลย์บอลที่ลีกเกาหลีใต้นั้นมีความยากเหมือนกัน เพราะว่ามันจะต้องเจอกันตลอด มีการ rotate หมุนเวียนเปลี่ยนทีมที่จะเจอกันไป ครั้งแรกเขาอาจจะมาไม้นี้ ครั้งต่อไปไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนรูปแบบไหน วิธีการเล่นก็อาจจะมีการปรับการแก้แล้วแต่เทคนิคของโค้ชและแต่ละทีมก็มีการไปปรับไปฝึกซ้อม ไปแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง จนในที่สุดเนี่ยเราก็คาดเดาไม่ได้อยู่ดีว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมาเล่นในรูปแบบไหนกับเรา ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับการเล่นลีกของเกาหลีใต้ และเธอก็พูดสรุปอีกว่ายากสำหรับการเล่นกับทุกทีมเลยนั่นเองนะคะและหลังจากนั้นชมพู่พรพรรณก็ได้พูดถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ เธอก็ได้กล่าวขอบคุณว่าขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามการเล่นวอลเลย์บอลของเธอ ติดตามเธอมาโดยตลอด และไม่ได้แค่ติดตามเธอยังติดตามทีมของเธอด้วย นักกีฬาคนอื่นๆด้วย เธอได้รับกำลังใจตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะเธอก็มาอยู่ต่างแดน ได้รับกำลังใจได้เห็นคอมเมนต์ดีๆ เธอก็มีความสุขไปด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นชมพู่ก็ยังได้เชิญชวนแฟนคลับชาวไทย ให้มาชมการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เกาหลีใต้ ถือว่าเป็นการมาเที่ยว มาพักผ่อน แล้วก็มารับอากาศหนาวๆของเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ต่ายก็เอาคลิปสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันนะคะ และข้อสรุปของชมพู่เลยนะ เธอก็ยอมรับค่ะว่าเธอมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอลนะ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าเธออยู่ในอาชีพ นักกีฬาทีมชาติ นักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพนั่นเองนะคะ ก็เอากำลังใจค่ะ ส่งไปให้ชมพู่กันเยอะๆ คอมเมนต์ถึงน้องชมพู่กันเยอะๆ เผื่อว่าคอมเมนต์นี้ชมพู่จะได้ผ่านเข้ามาเห็นนะคะ เธอก็จะได้รับรู้และก็มีกำลังใจที่ดีต่อไปนั่นเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ